ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณเนี่ยทั้งสามคนไม่ได้มาร่วมในวันนี้นะฮะคุณจะทำอะไรฮะ
ก็จะอ่านข่าวอะไรพวกนี้ครับ
ดูทีวีก็อัปเดตข่าวสาร
ติดตามข่าวค่ะ
จากไหนฮะ
ทีวีแล้วก็พวกโซเชียลมีเดีย
ดังด่ารัฐบาลผ่านหน้าคอม
ผมเป่านกหวีดเนี่ยพี่เนี่ยเป่าอยู่ที่บ้าน
นอนฮะง่วง
คือมาขายของนี่ยังง่วงอยู่อีกเหรอ
ครับ
ดูละครก็ไม่มีอะไรทำเงาเงา
วันนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาวันนี้จะทำอะไรอยู่บ้านนะ
คงเปิดทีวีดู
เล่นเกมอะไรไปเรื่อยพี่เรื่อยเปื่อย
อีดอทอะไรอย่างเงี้ยนะฮอน
มานั้น
ติดตามรายการเลยครับ คือจะเที่ยวจะอะไรคงไม่ใช่แล้วแหละจะไปเที่ยวทองหลงทองหล่อตอนหยุดก่อนเที่ยวเมื่อไหร่เที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้
ก็นั่งดูค่ะติดตามข่าวที่ไหนเป็นยังไงบ้าง
มานี่ก็ดีพี่เจอผู้คนเยอะดิ
มาดูสาวๆดิ
นิดนึงนิดนึง
จัดการ
ก็มาดูหนุ่ม
อ่าสู้กันได้หายกัน
ถ้าอยู่บ้านเฉยๆวันนี้ไม่ทำอะไรก็อย่างน้อยเราก็ต้องตามข่าวแล้วก็พูดความจริงลงบนสื่อโซเชียลสำหรับวัยรุ่นนะคะ
ถ้าดึกป่านนี้ก็คงนอนนะคะ
วันๆก็ไม่ทำอะไรนะเล่นหมาเลี้ยงหมา
เล่นกับหมา
เล่นกับหมา
เลียปากหมา
ใช่ครับให้หมาเลียปาก
จะบ้าไง เย็นเย็นเย็นทำอะไร
เย็นๆเหรอคะไปเที่ยวห้างอะค่ะตามสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงคุยกับเพื่อนติดตามเพื่อนก็จะไลน์มาบอกวันนี้ไปไหนกันอยู่ที่นี่เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนุ่มๆที่สยามเป็นไง
เด็กเกินไปไม่กินเด็ก
แล้วแล้วเราเด็กไหมเนี่ย
เด็กค่ะเด็กเด็ก
อะไรวะงงเด็กไม่กินเด็ก
ผู้ใหญ่ไงชอบผู้ใหญ่
เห็นวัยรุ่นมีโพสต์ลงโซเชียลอะไรคุณไม่โพสต์มั้งเหรอ
อ๋อผมไม่ชอบเล่นพวก Socialcam ครับ
ทำไมฮะ
มันวุ่นวายครับ
เฟซบุ๊กอะไรไลน์อะไรก็ได้
ก็ก็ ครับผมโลกตัวสูงครับ
อ๋อโลกตัวสูงนะฮะอัปเดตจากอะไรฮะ
ก็มีผ่านทาง Facebook บ้างค่ะ
แล้วเรามีแบบโพสต์ลง Facebook โพสต์ลง Twitter Instagram อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
มีมีมีบ้างค่ะ
แล้ว feedback เป็นไง feedback เป็นไง
ก็กดไลค์เยอะค่ะ
โอ้คนกดไลค์กันเป็นพันเลยค่ะ
โอ้นี่แสดงว่ามีความเป็นบล็อกเกอร์ด้วยนะ
ก็นิดนึงอะค่ะเพราะว่าเราเป็นคนถ่ายภาพอยู่แล้วอ่ะเรามีกล้องมาด้วยอ่าแล้วก็จะอัพทุกอย่างความเป็นจริงทุกอย่างลงโซเชียลค่ะให้คนได้ทราบกันว่าวันนี้มีอะไรมีอะไรสนุกสนุกบ้าง
หนุ่มๆหรือว่าสาวๆที่มากดไลค์
ก็เพื่อนๆที่รู้จักกันนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนมาด้วยเหมือนกันก็นัดกันมา
หน้าตาอย่างนี้เลยไหม
หน้าตาแบบนี้ทุกคนเลย
เรียกเรียกมาเลยฮะต่อคิวนี้เลยนะเอาเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาที่นี่จะทำอะไรอยู่บ้านนะ
ส่งใจมาช่วยค่ะ
ตัวไม่อยู่ใจก็มานะ
เอาน้ำส้มเปล่า
นางเอกจริงถามคุณหน่อยดีกว่าถ้าคุณไม่ได้มาวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะทำตอนที่อยู่บ้านเนี่ยคืออะไร
ผมก็อัพรูปสถานที่ที่ผมถ่ายไปเนี่ยลง Socialcam ลงทุกอย่างที่ผมเล่นอ่ะผมลงทุกอย่างเลย
เฮ้ยอย่าเลยพี่อย่าเลยผมอายไม่เอาผมอาย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาวันนี้เนี่ยอยู่บ้านจะทำอะไรฮะ
ติดตามข่าวตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยู่อ่ะเอาเลยนะสวัสดีครับผมอยู่ที่ราชดำเนินนะครับวันนี้มาดูบรรยากาศรอบๆของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
นะฮะเอาไปทำนั่นผม
ผมไปแล้ว
ดูละครบ้างไหมเนี่ย
ก็ช่วงละครก็ดูละครก็ดูละครหน้าหนึ่งก็อีกด้านหนึ่งก็ดูก็เว็บไปเรื่อยๆสองด้าน
บันเทิงอันนึงการเมืองอันนึงนะฮะแจ๋วฮะผมเห็นวัยรุ่นเนี่ยเขามาที่นี่กันอัพโซเชียลโซเชียลคุณอัพกับเขาบ้างไหม
เพิ่งอัพเมื่อกี้เองฮะ
ลงค่ะ
อัพค่ะ
ไม่ครับเพราะไม่ได้เล่น Facebook ครับ
เพราะว่า Facebook เนี่ยเดี๋ยวสาวๆมาเม้นแล้วเห็น
อันตรายครับ
อัพหมดเลยทั้ง ไอ จี Twitter แล้วก็ Facebook
อัพไปนานแล้วมาตั้งตั้งนานแล้วแรกๆเลย
ส่วนใหญ่จะอ่านนะ
แอบอ่านเบาๆไลค์ไหมกดไลค์ไหม
ก็ก็ด้วยก็ด้วย
ยอดไลค์เป็นไงฮะ
ก็เยอะแต่ก็ไม่พุ่งกระฉูด
นะฮะมีถ่อมตัวนะ feedback เป็นไง
ส่วนใหญ่คนกดไลค์เยอะนะ
เพื่อนจะชื่นชมมากว่าได้มาหรือบางคนจะแบบอุ๊ยอิจฉาจังได้มาเพราะว่าออกมาไม่ได้ตอนกลางคืน
วันนี้ครับนอกจากว่าจะพกใจมาแล้วเนี่ยคุณพกอะไรมาอีกฮะ
มีกล้องนะคะมีนี่มือตบแล้วก็นกหวีดแน่นอนเลยค่ะไม่ได้นกหวีดค่ะ
ถือว่าเป็น prop ที่ขาดไม่ได้นอกจากพกใจมาคุณพกอะไรมาอีกฮะ
พกนกหวีดค่ะเอามาเป่าค่ะเป่าเชียร์
นี่ครับนกหวีดครับ
โอ้สีขาวซะด้วยมีอะไรที่พกมาอีกไหม
เนี่ยครับนกหวีดครับผม
โอ้นี่คุณพกมาจากบ้านเลย
ซื้อตรงนี้ครับ
พกมาเอ้ยทำไมคุณมีสองอันเนี่ย
อันนี้มันไม่ดังครับผมเลยซื้ออันนี้มา
เลือดรักชาติครับ
โอ้โห
พกเพื่อนพกคนรักชาติคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันอ่า
พกใจมาครับ
พกน้ำเก้าอี้กันเมื่อยกันหิวเตรียมมาเลยหิ้วมาจากรถเลย
ตังครับ
นกหวีดค่ะ
ไหนไหนโชว์หน่อย
อันนี้ค่ะให้เป่าไหม
ลองลองลองไม่แทบแตกนะฮะตังมาเยอะป่ะ
ไม่เยอะ มาทุกอย่างต้องใช้ตังค์หมดครับค่ารถค่าน้ำมันค่ากิน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหรอไม่เหนื่อยครับทำได้
นอกจากใจที่คุณพกมาแล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่คุณพกมาอีก
prop
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็เนี่ยค่ะมีกำไลมีธงมีที่คาดแว่นมีด้วยค่ะ
คุณเป็นเป็นแบบนี้ฮะ
น่ารักปะคะ
เป่าให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
นกหวีดครับนกหวีดนกหวีด
คุณเป็นสีชมพูฮะเลือกเลือกเลือกเปล่า
จับจับได้มา
คนนี้ดีกว่าฮะนอกจากพกใจมาแล้วพกอะไรมาอีกฮะ
พกท้องมากินข้าวฟรีที่นี่ค่ะขนมครกอร่อยมากต้องเป่าก่อนค่ะเพราะว่าร้อนมากค่ะ
แล้วชอบป่ะสีชมพู
ไม่ค่อยชอบ
เออเผยตัวต้นออกมาสีชมพูชอบป่ะ
ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ
ไปกัดไปคำแรกนี่เป็นไง
มันนุ่มลิ้นค่ะมันละมุนมากใช่ต้องไปลองวันนี้อยู่ด้านหลังไปค่ะ
พอละมั้งเตือนเขาหน่อยเราชอบสีอะไร
ชอบสีเขียวๆใช่ครับเพราะว่า
แบบสีแบบป่า
พกอะไรมาครับพี่ผมมีเสื้อครับกับนกหวีดแต่เสื้อก็ตรงตัวอยู่แล้วครับเสรีชน
เอากล้องมาทำอะไรวันนี้
เอาแน่นอนค่ะเรามาถ่ายภาพให้เอามาทำอะไรนะคะกล้อง
ถือไว้สวยๆ
อ๋อถ่ายเป็นนะคะ
ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมก็มาด้วยใจแล้วก็มาด้วยความตั้งใจค่ะเนี่ยมีนกหวีดที่เป็นรูปธงชาติแสดงถึงความรักชาติค่ะ
ถ่ายถ่ายกันสักรูปได้ไหมอ่าถ่ายถ่ายอ๋อพอหนวดเป็นไงฮะอ๋อ ได้ภาพไปลงบล็อกแล้ว
ได้แล้วค่ะ
มันมีสัญญาอะไรไหมนกหวีดเนี่ย
เหมือนแบบว่าแทนเสียงประชาชนไงช่วย
นกหวีดเนี่ยนะ
ใช่
อันเดียวเนี่ยนะ
อันเดียวเนี่ยค่ะ
นกหวีดนะคะเราเอาไว้เป่าค่ะเราเป่าไล่สิ่งไม่ดีออกจากประเทศไทยนะคะ
อันนี้ไล่คุณ
นกหวีดร้านไหนหอมจังเลย
คุณรู้หรือไม่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหามลภาวะทางเสียงติดอันดับโลก ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เสียงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ และนอกจากนั้นยังสร้างความเพลิดเพลินให้กับโลกมนุษย์อีกด้วย แต่ในความสวยงามมักซ่อนด้วยความอันตรายเอาไว้เสมอ องค์กรอนามัยโลกกำหนดระดับเสียงเป็นพิษ แปดสิบห้า เดซิเบล เอ และระดับเสียงที่บุคคลทนรับฟังได้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เอ สำหรับประเทศไทยกำหนดค่ามาตรฐานระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไว้ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ ตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ สิบห้า เราจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้รับเสียงที่ดังเกินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล เอ แต่การรับฟังเสียงที่มีความดัง เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ อย่างต่อเนื่องทั้งวัน ก็อาจทำให้ประสาทหูเสื่อมได้ ซึ่งความน่ากลัวของคนเสพติดเสียงดัง คือเมื่อคุณเริ่มเปิดรับเสียงดัง มันก็เหมือนยาเสพติดนั่นแหละ คุณจะต้องการฟังเสียงที่ดังขึ้น จึงไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมวัยรุ่นในสมัยนี้ถึงมีพฤติกรรมการใช้เสียงที่ดังขึ้น ในกรุงเทพได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้เห็นปัญหาดังกล่าว จึงเกิดเป็นชมรมหรี่เสียงกรุงเทพในการรณรงค์ต่อสู้เสียงดัง โดยใช้เสียงให้เหมาะสมมาตรฐานองค์กรอนามัยโลก และส่งเสริมกิจกรรมสร้างสำนึกให้คุณค่าแก่ความเงียบ ก่อนที่คุณจะไม่ได้ยินเสียงปัญหาดังกล่าวอีกเลยนะจ๊ะ